เพ่ ได้ข่าวว่าพนักงานร้านพี่เจ๋งเจ๋งจริงหรือเปล่า เพ่ iPhone มีกี่รุ่นแล้ว รู้จริงตอบให้ได้นะเพ่ น้องน้องมาถูกร้านแล้ว ก่อนที่พี่จะมาเป็นพนักงานอ่ะ พี่โดน train มาอย่างดี มันเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บมากน้อง มา มาฟังพี่ อันแน่ น้องคิดว่า iPhone รุ่นล่าสุดคือ iPhone สิบสี่ มีเพียงแค่ สิบสี่ รุ่นใช่ไหม ไม่ใช่จ้า มีทั้งหมด ยี่สิบสอง รุ่นจ้า พี่ที่พี่บอกว่ามี ยี่สิบสอง รุ่นอ่ะ แล้วมีรุ่นอะไรบ้าง มาค่ะ iPhone รุ่นแรกหรือ iPhone หนึ่ง ใครๆก็เรียกว่า iPhone สอง จี iPhone สอง จี เปิดตัวเมื่อปี สองพันเจ็ด iPhone สอง จี iPhone สาม จี iPhone สาม จี เอส จะมีแค่กล้องหลังนะคะ แต่ยังใช้เป็นปุ่มโฮม แต่มีแค่กล้องหลังอย่างเดียวนะคะ ส่วน iPhone สี่ iPhone ห้า iPhone ห้า ซี ยังใช้ปุ่มโฮมเหมือนเดิม แต่เพิ่มขึ้นคือจะมีกล้องหน้าเพิ่มขึ้นค่ะ iPhone ห้า เอส ที่มีการเพิ่มขึ้นคือการสแกนลายนิ้วมือเพิ่มขึ้นในการปลดล็อกนะคะ ส่วน iPhone หก iPhone หก Plus จะมี body ที่โค้งขึ้นทำมา สอง ขนาด iPhone หก Plus จะมีหน้าจอใหญ่กว่า iPhone หก iPhone หก Plus เหมาะกับคนที่ชอบหน้าจอใหญ่ iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด Plus มาด้วยชิป เอ สิบ ส่วนที่เราใช้กล้อง สอง กล้องจะเริ่มใช้ใน iPhone เจ็ด Plus iPhone แปด iPhone แปด Plus เริ่มใช้ body เป็น body กระจก และใช้ชิป เอ สิบเอ็ด Bionic ที่มีความเร็วเพิ่มขึ้น iPhone X หรือที่หลายคนเรียกว่า iPhone สิบ เป็น iPhone ที่ Apple ผลิตครบรอบ สิบ ปีของบริษัท Apple เปลี่ยนจากสแกนลายนิ้วมือเป็นสแกนใบหน้า และเพิ่มรอยบากบนหน้าจอที่เป็นเอกลักษณ์จนถึงทุกวันนี้ iPhone เอ็กซ์ เอส iPhone เอ็กซ์ เอส Max เป็นรุ่นที่ใครพูดถึงว่าสามารถซื้อมอเตอร์ไซค์ได้หนึ่งคัน เป็นรุ่นที่พัฒนาต่อจาก iPhone X มีกล้องที่ชัดขึ้น iPhone เอ็กซ์ อาร์ เป็น iPhone ที่ตอบโจทย์แห่งการเซลฟี่ที่สาวๆหลายคนชอบ iPhone สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max iPhone สิบเอ็ด ยังคงมี สอง กล้อง ยังคงเป็นทรงมน แต่ iPhone สิบเอ็ด Pro มี สาม กล้อง แต่ขนาดเท่ากับ iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบเอ็ด Pro Max มี สาม กล้อง แต่ขนาดใหญ่กว่า สิบเอ็ด Pro iPhone เอส อี เป็น iPhone ที่ เอาใจคนที่ยังชอบใช้ปุ่มโฮม iPhone สิบสอง iPhone สิบสอง mini iPhone สิบสอง Pro iPhone สิบสอง Pro Max จะมีรูปร่าง body ที่เป็นทรงเหลี่ยม สามารถรองรับ ห้า จี iPhone สิบสาม iPhone สิบสาม mini กล้องด้านหลังจะเป็นกล้องทะแยงกัน ส่วน iPhone สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max ก็ยังคงเป็น สาม กล้องเหมือนเดิม ใน iPhone สิบสาม จะเพิ่มหมวดภาพยนตร์และเพิ่มชิปที่เร็วขึ้น ส่วน iPhone สิบสี่ ก็ยังคงมีรอยบากเหมือนเดิม แต่ iPhone สิบสี่ Pro iPhone สิบสี่ Pro Max ก็จะเพิ่มจากรอยบากเป็น Dynamic Island เออพี่เสร็จแล้วเหรอ อ้าวนี่มืดแล้วเหรอ เอ้าพี่ผมกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวแม่ขอตังค์ น้องน้องเดี๋ยว นี่พี่อธิบายไปทั้งวันน้องไม่ได้ฟังเลยเหรอ นี่ขนาดพี่จอดรถจริงนะ น้องกลับมาก่อนน้อง